นาง
คืออะไรมาวันนี้
นางนางเสือป่า
นางเสือดาว
ป่านางเสือ ยุย
เอาครับขอบคุณพระเจ้าอีกเสาร์หนึ่งที่เราได้มาเจอกันนะครับวันนี้ผมมีคำพยานเยอะแต่ผมจะเอาแค่เรื่องเดียว
เออเรื่องเดียวพอหลายคนรออยู่
เพราะว่า เดี๋ยวจะมี คนคอยเบรกผม
เออ
นะว่าอาจารย์
เออ
อันนี้คือ คำพยานเราส่วนมากก็จะขอบคุณพระเจ้า
ไม่รู้เหรอเธอไว้ไหนล่ะ
นะไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราก็ต้องขอบคุณ แต่นี่ผมขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ผมทำสำเร็จอาทิตย์นี้ผมทำสำเร็จ คือการก็ ก็ผมก็ไปกับฝ่ายขายที่บริษัท ว่าเป็นเดี๋ยวนี้ก็คล้ายๆว่าเหมือนก็เป็น ขายเขาก็เรียกผมไปด้วย นะเรียกผมไปด้วย ก็ ฝ่ายขายก็ผู้จัดการฝ่ายขายอายุเท่าไหร่รู้ไหม เป็นผู้หญิง คิดว่าอายุเท่าไหร่
อ้าวจะไปรู้แล้วไม่เคยเห็น
ให้เดาที่ให้เดาอ่ะให้เดา
ไม่เคยเห็นหน้าแล้วเนาะ
<laughs>
หกสิบ หกสิบสามปี เขายังจ้างกันอยู่นะหกสิบกว่าหกสิบสามปีอ่ะเขายังจ้างกันอยู่ผมก็หกสิบปีรวมกันแล้ว
ร้อยกว่า
ไปบอกว่าเราสวนะบอกไปในนามสวบอกสูงอายุ
พวกสูงวัย
ไม่ทุกบาปเรื่องนี้ว่าพูด
เออก็ไปไปขายเครื่องไปส่งเครื่องครับก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรนะ
อาเมน
วันนั้นเอาเครื่องไป เอาไม่ยังเอาเครื่องไปให้ลูกค้าดูก่อน เราก็คิดว่าเขาคงไม่ซื้อแน่เพราะว่า มันเคยผิดหวังมาแล้วหลายๆแห่งใช่ไหมเพราะว่าแต่แห่งนี้ เป็นธนาคารของ ประเทศสกอตแลนด์เขามาตั้งที่เมืองไทย นะ product ของเราก็เป็นของอังกฤษ ที่เราขายซึ่งราคามันก็สูงอยู่แล้วเป็นเครื่องนับธนบัตร นับเงินสกุลดอลลาร์นับเงินสกุลยูโรนับได้หลายหลายหลายสกุล อันนี้เราเอาไปจำหน่ายเนี่ยก็ เพราะว่า เนื่องจากเขาคง เป็นพื้นทางทางทางสกอตด้วยกันทางทางยุโรปด้วยกันเขาก็เลยซื้อทั้งที่ของเราของเราเนี่ยไม่มีคู่แข่งเลยนะไปก็โทรมาก็ไปกันเลยไปกันสองคนก่อน <coughs> เอาเครื่องสามคนกับเด็กส่งเครื่องอีกคนนึง ไปให้เขาดู ไปหมู่ก่อนไปผมก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงนำนะในการที่จะนำเครื่องไปครั้งนี้นะถึงจะได้ไม่ได้ก็คือคิดในใจว่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแต่ลูกค้าก็จะขอดู ปรากฏว่าพอวันแรกไปก็ครั้งแรกไปก็ขอบคุณพระเจ้า ลูกค้าก็สนใจพูดง่ายมีแต่ผู้หญิงตรงๆอะไรก็ที่มันง่ายๆอ่ะก็เลยว่ามันมันมันง่ายอย่างเงี้ยเขาบอกอ่าโอเคอธิบายอะไรผมก็เป็นคนอธิบายเป็นคน เอาเอาเงินเอาอะไรมานับให้เขาให้เขาลองให้เขาดูเสร็จแล้ว ลูกค้าก็บอกโอเคพอใจราคาเท่าไหร่ผมไม่ พออีกไม่ถึงอาทิตย์เขาบอก เบอร์สามผมเพิ่งไปส่งมาเมื่อวานเนี่ยไปส่งละ ผู้จัดการฝ่ายขาย ราคาแสนแสนซึ่งเรา กะให้เขาต่ออยู่แล้วเราตีละขายไปแสนห้า
ก็อ้วนก็ให้ตีเด
แสนห้าเนี่ยว่าแพงแล้วนะกะจะให้เขาต่อเหลือสัก
ก้อยก็ให้ตีเด
แสนสองแสนสามอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาไม่ต่อเลย
ฮาเลลูยา
เขาไม่ต่อเลยเขาออกใบออเดอร์สั่งให้เราเครื่องไปส่งแล้วก็เอาไปวางบนโต๊ะแล้วก็เอาเงินรองให้เขา
ฮาเลลูยา
เขาก็เข้าใจ แล้วท่านที่คู่มือการใช้นะ ยังไม่มีเลยมีแต่ ดิสเป็นภาษาอังกฤษ แต่เขาก็คิดว่าเขาทำงานธนาคารต่างชาติเนี่ยเขาต้องรู้ ก็เลยเขาก็เลยโอเคทุกอย่างจบ
ฮาเลลูยา
ทำไมมันง่ายอย่างนั้นอ่ะพระเจ้าแต่ก่อนไปผมขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงนำผม
เราสอนเรื่องการเงินเมื่อ
อ่า เนี่ยผมถึงบอกว่าเราอยู่กับพระเจ้า
เออ
นะครับ เราให้พระเจ้านำ
อาเมน
เราวางใจในพระองค์
อาเมน พระเจ้ารับรองคำสอนอาเมน
นะ อ่า แล้วเราจะสำเร็จ
อืม
ทรงวางใจในพระเจ้า
อาเมนสรรเสริญพระเจ้า
ผมมีแค่นี้ครับขอ ที่ผมสำเร็จ